สปท.ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม วางเป้าหมายปฏิรูปองค์กรตำรวจใน 2 ปี ทำงานเพื่อประชาชนไม่รับใช้นักการเมือง ปฏิรูปการสอบสวนให้เป็นอิสระ แต่งตั้งข้าราชการตำรวจด้วยระบบคุณธรรม ป้องกันการซื้อขายตำแหน่ง ปรับโครงสร้างใหม่ โอนภารกิจอื่นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลักการทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อให้ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันนะคะในรายการมองรัฐสภาเช้านี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะคุณผู้ชมติดตามนะคะผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาออกอากาศด้วยระบบดิจิตอลช่อง 10 แล้วก็ทางสถานีวิทยุรัฐสภา FM 87.5 MHz AM 1071 kHz นะคะรวมทั้งเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.tvparliament.net ค่ะวันนี้เรื่องของการปฏิรูปนะคะหนึ่งด้านที่ถูกจับตามองมากนั่นก็คือการปฏิรูปเรื่องของตำรวจนั่นเองนะคะ หลายๆกรณีที่ผ่านมาค่ะตำรวจเองนั้นถือว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะที่เราบอกว่าตำรวจมีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บำบัดทุกข์บำรุงสุขในขณะเดียวกันในการปฏิบัติหน้าที่หรือหลายๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตำรวจก็ยังเป็นเรื่องที่มีความคลางแคลงใจกับประชาชนด้วยเช่นกันนั่นก็เป็นเสียงที่ทั้งตำรวจเองก็อยากให้มีการปฏิรูปให้ดีขึ้นประชาชนเองก็อยากจะเห็นตำรวจดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องนี้ค่ะสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.จะมีการสานต่อมาจากสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.อย่างไรนะคะสำหรับแนวทางในการปฏิรูปตำรวจเช้านี้จะมาพูดคุยกับผู้ที่เป็นตำรวจนะคะแล้วก็มาอยู่ในสปท.ชุดนี้ด้วยค่ะท่านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถจะส่งความคิดเห็นหรือว่ามีประเด็นคำถามนะคะเช่นเคย 02-244-1762-3 ค่ะนะคะต้องขอสวัสดีท่านอำนวยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
จริงๆก่อนจะมาเป็นสปท.ท่านอำนวยเองเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้เป็นสปช.ซะทีเดียวแต่ก็อยู่ในคณะกรรมการปฏิรูปขับเคลื่อนในเรื่องของ ตำรวจเรื่องของกฎหมายยุติธรรมในสปช.มาก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะในช่วงที่ได้มีโอกาสช่วยงานสปช.ค่ะตอนนั้นมีข้อเสนอแนะหรือมีแนวทางในการปฏิรูปตำรวจยังไงบ้างคะ
ครับ ขออนุญาตแก้ข้อมูลนิดนึงที่บอกว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ
เป็นอดีตตำรวจ
ค่ะเพิ่งเกษียณ
เพราะถ้าเป็นตำรวจ คำพูดมันอาจจะไร้น้ำหนัก
ค่ะ
หรือน้ำหนักมันจะน้อยเพราะพูดเพื่อตัวเองแต่ตอนนี้ถอยหลังออกมาแล้วเมื่อ30
ค่ะ
กันยา
ค่ะ
เกษียณอายุราชการนั้นคำพูดจะมีน้ำหนัก เพราะไม่ได้พูดเพื่อตำรวจ การปฏิรูปคงต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ปฏิรูปเพื่อให้ตำรวจ ได้ให้ตำรวจดีให้ตำรวจมีให้ตำรวจมาก แต่ต้องให้ประชาชนได้ดีมีมาก
อันนี้คือธงเลยของการปฏิรูปคือทำเพื่อประชาชน
ใช่ครับ เพื่อประชาชนและประเทศชาติไม่ใช่เพื่อองค์กร
ค่ะ
ใดองค์กรหนึ่งนะครับ จะเริ่มกันตรงไหนดี
ในช่วงของการที่อยู่ในคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะตอนที่สปช.เดินหน้าทำงานค่ะท่านอำนวยเองได้มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีแนวทางยังไงในตอนนั้นคะ
ครับ การปฏิรูปตำรวจรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนการนะครับ การมาธิการชุดนี้ หัวข้อนี้วาระนี้คือเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ทีนี้ ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมจะประกอบขึ้นด้วยองค์กรในกระบวนการยุติธรรมทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตำรวจ อัยการศาลราชทัณฑ์ทนายความปัจจุบันยังมีองค์กรอิสระอยู่ด้วยอีกหลายองค์กร เอาเป็นว่าคนที่เป็นมีบทบาทมากที่สุดในต้นน้ำคือตำรวจ
ค่ะ
เพราะตำรวจมีอยู่ทั่วประเทศไทย ทุกตารางนิ้วตำรวจรับผิดชอบหมด งั้น ถ้าหากว่าต้นน้ำ ไม่ใสสะอาด กลางน้ำปลายน้ำอย่าไปคิดเลย ไม่มีเครื่องกรองใดที่จะกรองจุลินทรีย์ได้ทุกตัว จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปฏิรูปตำรวจเพื่อให้ต้นน้ำต้นทานแห่งความยุติธรรมใสสะอาด
ค่ะ
ถามว่า ในห้องส่งนี้หรือเดินไปนอกห้องส่งหรือขึ้นไปหน้า ในห้องประชุมที่สภาหรือข้ามไปฝั่งสวนสัตว์ดุสิตก็ตาม ถามใครก็ได้ ว่าจำเป็นแล้วหรือยังจะปฏิรูปตำรวจ คำตอบตรงกันหมดอยากจะปฏิรูปตำรวจ น่าจะเป็นวาระแรกๆของความต้องการของประชาชน
ค่ะ
ถามว่าทำไม เพราะความรู้สึกของประชาชนจะมีความรู้สึกว่า ตำรวจปัจจุบันนะ สองมาตรฐาน และที่รุนแรงมากกว่านั้นก็คือ ค่อนข้างจะเป็นการกล่าวหาด้วยซ้ำ ว่าตำรวจตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ตำรวจรับใช้นักการเมือง
ค่ะ
ตำรวจเลือกฝ่าย ถามว่าช่วงที่ผมเป็นตำรวจเนี่ยคำพูดนี้เนี่ยมีแล้วยังมีมากมีหนาหนาหูด้วยแล้วถามว่ายอมรับไหม ผมตอบด้วยความเป็นตำรวจและความเป็นลูกผู้ชายว่ายอมรับ ว่าเป็นจริง และถามว่าตำรวจอยากเป็นไหม คำตอบก็คือคงไม่มีใครอยากจะไปเป็นทาสรับใช้ใคร
ค่ะ
เนื่องจาก องค์กรตำรวจ ถูกกดดันถูกกระทำด้วยกฎหมาย ให้มันเป็นอย่างนั้น นะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ฟัง ตัวอย่างง่ายๆนิดเดียวเช่น การแต่งตั้งผบ.ตร. คนที่มีอำนาจที่จะแต่งตั้งคือนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักการเมือง
อันนี้คืออยู่ในการพิจารณาของกตช.
อันนี้อยู่ในกฎหมายเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนย้อนไปตรงนั้นเนี่ย ถามว่าตำรวจเคยเป็นตำรวจที่ไม่รับใช้นักการเมืองมาก่อนมีไหม มีครับมีอยู่70 ปี
อืม
ย้อนประวัติศาสตร์นิดหนึ่งเพราะเรามีเวลาคุยกันตั้ง 50 นาที
ค่ะ
มีอยู่70 ปี ตำรวจเป็นที่รักของประชาชน ตำรวจไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นตำรวจของพระมหากษัตริย์และประชาชน
อืม
ถามว่าเมื่อปีไหน การปฏิรูปตำรวจไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มคิดเริ่มมีนะครับการปฏิรูปตำรวจสำเร็จครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2405 2405
อืม
องค์ที่ทำการปฏิรูปตำรวจสำเร็จ ท่านประดิษฐานอยู่ที่หน้าอาคารหนึ่งสำนักงานแห่งชาติ
อืม
ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4ท่านได้รับการถวายพระนามว่าเป็นบิดาแห่งตำรวจไทย
อืม
ถามว่าทำไม และทำไมที่ท่านต้องพระองค์ท่านต้องปฏิรูปตำรวจ ย้อนให้ลึกไปกว่านั้นอีกหน่อย ทั้งกระบวนการยุติธรรมทั้งกฎหมาย ทั้งองค์กรในกระบวนการยุติธรรมไทย ต้น รัตนโกสินทร์
อืม
ผมย้อนไปนิดหนึ่งแต่สั้นๆชาติตะวันตก ล่าอาณานิคม ยึดมาเลเซียแล้ว ยึดพม่าแล้ว อังกฤษยึดเขมรยึดลาวยึดกันหมดแล้ว เหลือประเทศไทยกำลังจะถูกยึด
อืม
พอขึ้นมาแผ่นดินสยาม ฝรั่งมังค่าก็เริ่ม บอกว่ากระบวนการยุติธรรมไทยกฎหมายไทยตำรวจไทยล้าสมัย
ค่ะ
จึงตั้งศาลในประเทศสยามเขาเรียกว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขต
อืมอืม
สิทธิสภาพนอกอาณาเขตก็คือการสูญเสียอำนาจตุลาการ อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ3อำนาจ อำนาจตุลาการเสียไปแล้ว พระมหากษัตริย์ในหลายพระองค์ ก็ทรงใช้พระปรีชาสามารถทำการปฏิรูปแต่ละด้านจนสำเร็จ จนชาติตะวันตกยอมรับและยอมถอนศาลไปจากประเทศสยาม
ค่ะ
รัชกาลที่5ปฏิรูปกฎหมาย
ค่ะ
รัชกาลที่5ปฏิรูปให้ใครเป็นองค์ปฏิรูปประธานการปฏิรูปกฎหมายคือ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์
อืม
พระองค์เจ้าละพี ท่านได้รับการถวายพระนามเป็นบิดาแห่งนักกฎหมายไทย
ค่ะ
รัชกาลที่4ปฏิรูปตำรวจสำเร็จได้รับการถวายพระนามเป็นบิดาแห่งตำรวจไทย ถามว่ารัชกาลที่4ทรงปฏิรูปยังไง ตำรวจในอดีตเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนเลย ตำรวจมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
1991 สมัยพระบรมไตรโลกนาถอันนี้มีหลักฐานอาจจะมีก่อนหน้านั้น ทีนี้ ตำรวจจะทำหน้าที่อย่างเดียวคือถวายความปลอดภัยแด่พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ เมื่อพระองค์เสด็จไปไหนก็ตามเสด็จพระองค์กลับจากเสด็จก็จะ ถวายความปลอดภัยอยู่ในรั้วในวัง ไม่ไปไหน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับประชาชนถามว่าประชาชนใครดูแลท้องถิ่น
ค่ะ
ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทีนี้พอจะมาปฏิรูปตำรวจเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงเห็นว่า ตำรวจไม่ควรดูแลเฉพาะพระองค์ควรดูแลราษฎรของพระองค์ด้วย ก็เลยเปิดประตูวังคือวัดพระแก้วจัดตำรวจชุดแรกขึ้นไปแล้วก็ไปกรณีศึกษาของการไปดูแลโจรผู้ร้ายก็คือที่พาหุรัด
อืม อืม
คนจีนมาตั้งรกราก มาก่อเหตุมาจับตัวเรียกค่าไถ่มาเรียกค่าคุ้มครองมาเผาโกดังสินค้ามามีโรงยาฝิ่นมีบ่อนการพนันมีซ่องโสเภณีครบหมดตรงนั้น ฆ่ากันทุกคืนเผากันทุกคืนพระองค์ท่านเปิดประตูรั้ววัดพระแก้วก็คือวังจักรีตำรวจชุดแรกก็วิ่งไปไล่จับปราบก๊กเหล่าคนจีนอันธพาลมีข้อหาภาษาจีนอยู่ในกฎหมายไทยมาตราเดียว
อืมอืม
ข้อหาอ้างยี่
อา
นั่นคือที่มา
ค่ะ
ตำรวจก็เลยเป็นตำรวจของพระมหากษัตริย์และประชาชน
อืมนับแต่นั้นมาค่ะ
เฉกเช่นนั้นตั้งแต่ปี 2405 จนถึง 2475 ถามว่าทำไมแค่นั้น
ค่ะอืม อืม
ช่วงนั้นตำรวจจะเป็นที่รักที่ศรัทธาของประชาชนไม่ต้องไปเขียนวิสัยทัศน์ว่าจะต้องพิทักษ์ราษฎร์อะไรต่อมีอะไรชาวบ้านรักมากเพราะเป็นตำรวจเพียวของประชาชนและพระมหากษัตริย์
ค่ะ อืม
ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ตำรวจเริ่มถูกใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
มากบ้างน้อยบ้าง
ค่ะ
แล้วแต่กาลเวลา จนกระทั่ง สาหัสสากรรจ์ 2547
อืม
พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ บัญญัติไว้ในมาตรา 18 กับมาตรา 53 ถ้าผมจำตัวมาตราไม่ผิดนะครับ ให้การเมืองเข้ามามีอำนาจครอบงำตำรวจอย่างเป็นระบบ
อืม
กล้าพูดอย่างนี้เพราะ
ในตอนนั้นที่มีการเปลี่ยนมาโดยให้มีการเมืองมาครอบงำด้วยเหตุผลอะไรคะ
ผมมีคำพูดอยู่3 คำ
ค่ะ
คำที่1เราจะต้องทำให้ตำรวจอ่อนแอ ใครไม่รู้พูด
อืม
เมื่อตำรวจอ่อนแอเรียบร้อยเราต้องเข้าไปครอบงำ
อืม
ครอบงำได้แล้วเราต้องสร้างรัฐตำรวจขึ้น
อืม
นึกภาพออกไหมครับมีตำรวจไปเป็นในนู่นไปเป็นในนี่ไปเป็นกองฉลากไปเป็นปปช.ไปเป็นอะไรเยอะแยะกกต.ต่อมีอะไรเนี่ย ก็คือรัฐตำรวจ
อืม
หนึ่งทำให้อ่อนแอก่อน พออ่อนแอได้แล้วเข้าไปครอบงำ ครอบงำได้แล้วสร้างรัฐตำรวจขึ้นมาสร้างขึ้นมาทำไมเพื่อให้ค้ำอำนาจทางการเมือง
อืม
ตำรวจมีอยู่ทั่วประเทศ ตำรวจเป็นหน่วยงานที่สามารถให้คุณให้โทษได้โดยตรง
เพราะใกล้ชิดประชาชนมาก
ถูกต้อง ถูกต้อง
และเป็นผู้ถือกฎหมายที่เราบอกกัน
ครับ งั้นสามารถใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือในการแสวงหาอำนาจได้
ค่ะ
เป็นอย่างดี
อืม
เมื่อได้อำนาจมาแล้วต้องสร้างรัฐตำรวจเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองไว้
อืม
พอนึกภาพออกไหมครับผมทีนี้ พรบตำรวจก็เลยไปเขียนไว้ 2-3 มาตราที่แก้แค่นั้นไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวไม่เปลืองงบประมาณแผ่นดินก็คือเอานายกไปออกไปจากการแต่งตั้งผบ.ตร.
อืม
มันมีอยู่2กในสำนวนแห่งชาติกที่1คือกตช.คณะกรรมการกำหนดนโยบายตำรวจแห่งชาติปีหนึ่งประชุมแค่หนเดียวแหละ
ค่ะ ก็คือตอนเลือกผบตร
เท่านั้นแหละไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้นายกเป็นประธาน
ค่ะ
ทีนี้กเนี้ย ก็จะเป็นคนเสนอชื่อคนเป็นนายก
อืม
คนเป็นผบ.ตร.กนี้คือนายกเป็นประธานนายกมาจากไหนมาจากนักการเมืองก็แปลว่าคนนี้มาเป็นผบ.ตร.จะต้อง ไม่ขัดใจนักการเมือง ก็จะเห็นภาพของคนที่ต่อสู้อยากจะเป็นดิ้นรนจะเป็นผบ.ตร.เดินตามหลังนายก ก่อนการแต่งตั้งเป็นพรวนเลย
อืม
อยู่เป็นประจำ ถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ผิดก็คุณไปเขียนกฎหมายไว้อย่างนี้นี่
แล้วมีเหตุผลยังไงคะเพื่อที่ว่าพอมีการเมืองที่เกี่ยวข้องกับตำรวจอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดการประสานงานสอดคล้องกันมากขึ้นหรือว่ายังไงทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้นคะหรือมันต่อเนื่องมานับตั้งแต่ความพยายามที่จะทำให้ตำรวจอ่อนแอ
อ่อนแอแล้วเข้าไปครอบงำ ทีนี้ สมมุติว่าได้เป็น
ค่ะ
ผบ.แล้วนะ พอคุณเป็นผบ.ตร.ถ้าเกิดคุณแข็งข้อ ประจำทำเนียบรัฐบาลคือตำแหน่งที่ผบ. 5-6 ท่านหลังๆเนี่ยโดนทุกคนเลยถ้าเกิดแข็งข้อเกิดดึงดังขึ้นมา
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนั้นกที่1กที่2กตล.
ค่ะ
กตล.ก็จะมีนายกเป็นประธานนะโดยในกฎหมายนะแต่หรือผู้ที่นายกมอบหมาย
อ่า
ธรรมเนียมก็จะมอบหมายให้รองนายกฝ่ายความมั่นคง
ที่ดูแลความมั่นคงค่ะ
มาคุมสตช.มีหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบนายพล
ให้ความเห็นชอบ
ในการแต่งตั้งนายพล
แสดงว่าจะต้องมีคนที่ทำขึ้นมาแล้ว
ถูก
อ่า
แล้วก็ถ้าไม่เห็นชอบก็ไม่ได้
ไม่เห็นชอบก็ไม่ได้
ก็ไม่ผ่าน
อย่างนี้ก็เท่ากับมาเป็นตาปั๊มเหรอคะ
ก็ถูก ก็แปลว่ารองนายกซึ่งก็เป็นนักการเมืองอีก
ค่ะ
ก็มีหน้าที่ในการแต่งตั้งนายพล
อืม
ทั้งสมภารทั้งเจ้าวาดทั้งพระลูกวัดแต่งตั้งโดยการเมืองหมดเลย
อืม
คนที่อยากเป็นนายพลตำรวจในประเทศนี้ก็ต้องไปหานักการเมือง
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวสักนิดนึงอย่างกตรเนี่ย การทำโผขึ้นมาเพื่อให้ความเห็นชอบอยู่ในหน้าที่ของตำรวจที่จะทำกันเองไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
แต่ใครล่ะมีอำนาจสูงสุด ที่จะผ่านเรื่องนี้ไม่ผ่าน ขึ้นไปก็รู้แล้ว
อืม
งั้นถ้าหากว่าไม่ตรงตามใจก็ไม่ผ่านให้เพราะตัวเองเป็นคนให้ความเห็นชอบ
อืม อืม
ก่อนที่จะไปเข้ากตล.จะเห็นว่าทุกครั้งค่อนข้างจะราบรื่นคือไหลปื๊ดก็แปลว่า เป็นบะหมี่สำเร็จรูป
อืมอ่ะทีนี้ปัญหาต่างๆที่มันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดค่ะสปทเองจะเข้าไป ปรับปรุงหรือไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขยังไงที่ทำให้ตำรวจมีความเข้มแข็งขึ้นแล้วก็มีความเป็นอิสระคะ
โอเค ครับก็ก่อนหน้านี้สักประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแต่บังเอิญได้รับ ส่งรายชื่อจากสตช.เข้ามาเป็นคณะกรรมการจัดทำแผนการปฏิรูปกิจการตำรวจ ของสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งมีท่านอาจารย์ธีรยุทธ์หล่อเลิศรัตน์เป็นประธาน
ค่ะ
มีอาจารย์เทียนฉายประธานสภาส
ค่ะอาจารย์เทียนฉายเกียรนันท์ค่ะ
ปช. ครับ เป็นที่ปรึกษาในคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมีนักวิชาการเยอะเช่นอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์
อ่า
สังสิทธิ์พิยะรังสรรค์
อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์
อาจารย์เสรีไม่ได้เป็น
อ๋ออาจารย์
อาจารย์วันชัย
เสรีอยู่สนชอาจารย์วันชัยสอนสิริ
อาจารย์วันชัยอาจารย์ เข็มชัยชุติวงศ์
ค่ะ
นะครับอาจารย์ พงษ์พยมวภูติอะไรเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็
อดีตมหาดไทยค่ะ
ตัวแทนจากกระทรวงตัวแทนจากตุลาการครบทุกองคาพยพในกระบวนการยุติธรรมศึกษาเรื่องนี้กันทุกมิติ
อืม ค่ะ
ผมก็นำเสนอในเรื่องของการทำให้ปราศจากการแทรกแซงฝ่ายการเมือง
อืม
นะครับคิดกันสละตะครบว่าถ้าอย่างนั้นผบ.จะมาจากไหน
ค่ะ
ใครจะเป็นคนตั้งผบ.เพื่อไม่ให้การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเอาเรื่องผบ.เป็น sample ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
กตช.ซึ่งมีนายกเป็นประธานและเป็นคนเลือกคนจะเป็นผบ.เนี่ยตรงนี้ยุติบทบาทตรงนั้นให้กตช.ไปทำหน้าที่กำหนดนโยบายอย่างเดียว
อืม
ตำรวจต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลรัฐบาลมีหน้าที่กำหนดนโยบายตอนนั้นเรายอมรับออกนโยบายมาเราพึงปฏิบัติเราต้องปฏิบัติแต่ไม่ใช่เข้ามาแต่งตั้งเรา
ค่ะ อืม
ทีนี้ ตัดอำนาจนายกเรื่องการแต่งตั้งแต่ให้มีอำนาจกำหนดนโยบาย
อืม
แล้วถามว่าใครแต่งตั้งให้เหลือกตล.ที่มาของกตล.จะไม่ให้มีการเมืองตัวไม่ให้เข้าไปเงาไม่ให้เหยียบ
ค่ะ อืม
คำว่าตัวไม่ให้เข้าคือไม่ให้ไปนั่งเป็นประธานเงาไม่ให้เหยียบก็คือ ไม่ให้มีนอมินี
อ่า
ทีนี้ที่มาของกตล.ก็จะมาจากการเลือกตั้ง เลือกตั้งใครมาเป็นประธานเลือกตั้ง ข้าการอดีตข้าการตำรวจที่มียศพลตำรวจเอกก็คือตั้งแต่รองผบ.ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยเนี่ย
อืม
หนึ่งคนมาเป็นประธาน
คือคนที่มีความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติของตำรวจดี
ตำรวจ ครับครับแล้วจะต้อง ตัดขาดไปแล้วตัดสายสะดือไปแล้วก็แปลว่าเกษียณแล้ว
ค่ะ
เว้นวรรคสักปี2ปี
อืม
นะครับมาเป็นประธาน นั้นคนนี้ถูกเลือก
ถูกเลือกโดยใครคะ
โดยพันตำรวจเอกขึ้นไป
ระดับพันตำรวจเอกขึ้นไปมีประมาณสักเท่าไหร่คะ
ก็เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
ครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมเอาพันตำรวจเอกพันตำรวจเอกคือหัวหน้าสถานี
ค่ะ
เราบอกว่าสถานีตำรวจคือจุดแตกหักของงานตำรวจ
อื
ทุกอย่างจบที่โรงพัก
อืม
เราให้ความสำคัญเป็น CEO
ค่ะ
ดังนั้นจะต้องให้เขาเป็นคนเลือกผู้นำเอาได้ประธานกตลมาแล้ว
อืม
ประธานกตลมีกตลโดยตำแหน่งเช่นเลขากพ อันนี้เข้ามาเป็นโดยตำแหน่ง
อืม ซึ่งการเลือกตั้งนี่แปลว่าก็ต้องมีผู้ที่สมัครใจมาให้เลือกถูกต้องใช่ไหมคะอืม
ถูกครับ ถูกครับ ทีนี้ก็จะมี ตำรวจปัจจุบันก็คือรองผบ.ถึงผบ.ผบ.เป็นโดยตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นกรรมการโดยตำแหน่งรองผบ.สมมติว่ามีอยู่ทั้งสบ10ด้วยมีอยู่10 20 10กว่าคน
อืม
ใช้การเลือกตั้งให้เหลือ6คน มาจากการเลือกตั้งอีกแล้วให้เป็นกตล.ข้าการตำรวจที่เกษียณแล้วอย่างเช่นผมเนี่ยเป็นผู้บัญชาการพันตำรวจโทขึ้นไปลงสมัคร แข่งกันให้เลือกเหลือ3คน
อืม
เอาแค่3มาจากครม.1คนมาจากสภา1คน
อืม
มาจากผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งสรรหาโดยกตล.ก่อนหน้านี้ที่พูดมาทั้งหมดอีก2คน
ค่ะ
นั้นจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยจะไม่เกี่ยวการเมืองเลย
อืม
คณะกรรมการชุดนี้เรียกว่ากตล.
อืม
กตล.มีหน้าที่ทำไงฮะใครอยากเป็นผบ.ตร.รองผบ.ตร.ทั้งหมดบวกสบ10ด้วยใครอยากเป็นบ้างสมมติว่ามันมีทั้งหมด10คน
ค่ะ
ใครอยากเป็นมาสมัครแล้วก็ใช้วิธีการแสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ
แข่งกัน แสดงต่อหน้ากตล.
อืม
แสดงวิสัยทัศน์คัดจาก10เหลือ 3ได้3รายชื่อส่งไปให้ตำรวจระดับพันเอกเลือก3ให้เหลือ 1เป็นผบ.
อืม อ่าอืม
มันจะมีทั้ง การสรรหาโดยการแสดงวิสัยทัศน์
อืม
และโดยการเลือกจาก10เหลือ3 3เหลือ1
ดังนั้นแสดงว่าในขั้นต้นเนี่ยเป็นระดับ ผู้บังคับบัญชาระดับตรผู้ใหญ่แต่พอท้ายที่สุดเนี่ย
ก็ต้อง ก็ลูกน้องเลือก
คนที่เลือกเป็นพันเอกระดับพันเอก
ใช่ ครับพันเอกถึงนายพลนะพันเอกถึงนายพล
อืม อืม
ทีนี้เราก็จะได้จากการสรรหาจากคนที่มีความรู้จริง
ค่ะ
เพราะผ่านการแสดงวิสัยทัศน์ถ้าไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีความคิดความอ่าน โตเพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นาน
อืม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 
ไร้ประโยชน์
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ผ่านแน่นอนการแสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ
ก็พอเหลือ3คนเนี่ยส่งไปให้ลูกน้องเลือก
อืม
ทุกกองบัญชาการเรียกประชุมพร้อมกันให้3คนขึ้นแถลงนโยบายคนละ15นาทีผ่าน conference
อืม
พอจบ conference เดินเข้าคูหาผมจะส่งเครื่องเลือกตั้งไปผมเป็นประธานกกตกทมอยู่ด้วย
อืม
ส่งเครื่องเลือกตั้งอัตโนมัติไปคุณกดกึดคะแนนมาขึ้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ใครชนะได้เป็นผบ.คนที่เป็นผบ.ตร.คุณต้องเขียน นโยบายโรดแมปการทำงานแล้วคุณต้องไปแสดงไปแถลงนโยบายต่อกตล.ก่อน
ค่ะ อ่า
กตล.ยังไม่ให้เป็นนะแถลงนโยบายผ่าน รถแมพประกอบผ่านแล้วคุณไปทำตามนี้
โมเดลนี้นี่สปทเป็นคนคิดโมเดลนี้หรือว่าไงคะ
คณะกรรมาธิการปฏิรูปจัดทำแผนปฏิรูปกิจการตำรวจที่ผมเข้าไปเป็นนั่นแหละ
ค่ะ อันนี้ตั้งแต่สปช
ผมเป็นคนเสนอเข้าไปตั้งแต่สปช.
ค่ะ
แล้วก็ตกผลึกกันอยู่หลายรอบ
ค่ะ มีอยู่ใน33เรื่อง33วาระนี้ด้วยไหมคะ 37วาระนี้ด้วย
37 เรื่องมีด้วย ครับแล้วเดี๋ยวผมเลิกอย่างนี้ผมจะไปแถลงในสภา
ค่ะทีนี้อีกนิดนึงค่ะเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้เกิดเป็นความอิสระในการดำเนินงานของตำรวจแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตำรวจอาจจะต้องมีความเชื่อมโยงในการทำงานกับหน่วยอื่นๆด้วย
ถูกต้อง
มันจะเป็นมีความอิสระไปไหม <laughs> ที่จะทำให้จะเชื่อมโยงกับชาวบ้านได้ไหมต้องบอกอย่างนั้นค่ะ
อันนี้พูดถึงเรื่องการแต่งตั้งเองนะส่วนในเรื่องของนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนโยบายเนี่ยก็ต้องฟังรัฐบาล
อืม
ฟังนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านเป็นประธานกตช.กตช.คือน้ำการกำหนดนโยบายตำรวจแห่งชาติ นโยบายตำรวจบอกว่าจะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วม
ค่ะ
เป็นหัวข้อหนึ่งใน7ใน6หัวข้อที่ผมปฏิรูป
อืม
ต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการตำรวจสามารถตรวจสอบได้ นะครับตรงนี้จะครบหมด ทั้งหมดมี6ด้าน
ค่ะ
ผมคร่าวๆให้ฟังที่ผมพูดเมื่อกี้คือด้านที่1ด้านทำปฏิรูปอย่างไรให้ตำรวจปราศจากการแทรกแซงของฝ่ายการเมืองในเรื่องการแต่งตั้ง
อืม
ถ้าตำรวจหลุดจากตรงนี้มาตำรวจก็จะกลับไปเป็นตำรวจของพระมหากษัตริย์และประชาชน
อืม
ประชาชนจะรักเหมือน70 ปีก่อนนู้น
ค่ะ
นะครับ เรื่องที่2ครับปฏิรูปเรื่องงานสอบสวน งานสอบสวนจะต้องอยู่ยังไงอยู่กับตำรวจไหม
อืม ค่ะ อ่าเดี๋ยวนะ
จะต้องหลุดออกไป
เรื่องสอบสวนนี่เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการคุยกันหลายคนบอกไม่มีใครอยากเป็นพนักงานสอบสวน
โอเค
<laughs> ดังนั้นเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่นะคะคุณผู้ชมที่จะชมต่อนะคะติดตามได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยส่วนสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเดี๋ยวจะมีการประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะวันนี้มีการอภิปรายในประเด็นการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมก็มีเรื่องของตำรวจด้วยถ้าท่านจะติดตามในส่วนของสปท.ท่านรับชมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาแต่เดี๋ยวถ้าจะฟังท่านอำนวยได้พูดคุยกันต่อเดี๋ยวติดตามชมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยตอนนี้พักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ประชาธิปไตยจะเติบโตและยั่งยืนได้อย่างไรหากไม่มีหลักนิติธรรม ร่วมค้นหาความหมายของหลักนิติธรรมกับประชาธิปไตยและการสร้างความเป็นธรรมในสังคมได้ในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 17 หลักนิติธรรมกับประชาธิปไตยวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้ณศูนย์ประชุมสหประชาชาติลงทะเบียนออนไลน์ทาง www.kpi.ac.th
สวัสดีครับท่าน
นี่คือไทยฮุบ คนไทยเผ่าหนึ่งมีนิสัยชอบฮุบเงินฮุบหินฮุบเหล็กฮุบที่ดิน ฮุบชาติอย่าให้ใครว่าไทยขี้โกง
คุณพ่อคะคุณพ่อคะมีรูปคุณพ่อในโทรศัพท์ด้วยค่ะ
คนโกงต้องโดนแฉ อย่าให้แถอยู่ในสังคม
World for All โลกไร้รอยต่อ
ตั้งแต่มีความพิการการพึ่งตนเองเป็นสิ่งสำคัญ
ผมรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจนะครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวออกไปแล้วก็สามารถทำให้ คนอ่านแล้วเห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมทำลงไป
ทำงานเป็นนักร้องอิสระนะครับแล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลงด้วยนักแต่งเพลงด้วยนะครับ
อะไรที่เหลืออยู่ในชีวิตของเราบ้างนั่นแหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับชีวิตของเรา
World for all โลกไร้รอยต่อ โลกไร้รอยต่อ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ติดตามชมรายการปิดทองหลังพระได้ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:30 น.
อ่ะกลับมาพูดคุยกันเรื่องของตำรวจต่อเมื่อกี้พูดค้างเอาไว้ค่ะท่านอำนวยเรื่องของงานสอบสวนค่ะ
เมื่อวานนี้ถ้าจำไม่ผิดมีอยู่ในสื่อว่าพนักงานสอบสวน ได้ไปยื่นเรื่องที่ทำเนียบรัฐบาลหรืออะไรสักอย่างนะ ผมไม่ได้ตามข่าวนี้ละเอียดแต่เห็นเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกสปท.บอกว่าคุณอำนวยรู้เรื่องหรือยัง อ้างว่าเป็นสมาพันธ์สมาคมพนักงานสอบสวนอะไรทุกอย่างสมาชิก 1,000 คนไปยื่นข้อเสนอเป็น3ข้อ 1 ขอแยกงานสอบสวนออกไปจากสตช.แล้วก็2ขอแยกให้มีงบประมาณเป็นของตนเอง3แยกนิติวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งหัวข้อที่คณะกรรมาธิการจัดปฏิรูปจัดทำแผนปฏิรูปกิจการตำรวจทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
มีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด6เรื่องด้วยกันเรื่องที่1ก็คือแทรกแซงการเมืองพูดไปแล้วเรื่องที่2ปฏิรูปงานสอบสวนเรื่องที่3ปฏิรูประบบการแต่งตั้งข้าการตำรวจให้ใช้ระบบคุณธรรม
อืม
ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งไม่มีการกระโดดข้ามหัวกันนอกจากจะเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับเก่งจริงๆเท่านั้นไม่ใช่ใช้ดุลยพินิจ
ค่ะ อืม
ยกเว้นหลักเกณฑ์
ค่ะ
เขียนหลักเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อยกเว้นให้คนมีเส้น
เออ
ก็ท้ายสุดก็มีการซื้อขายตำแหน่งพอซื้อขายตำแหน่งก็
อืม
อะไร ความทุกข์ความเดือดร้อนก็ไปตกกับประชาชน
ค่ะ
เมื่อมาซื้อตำแหน่ง เสียเงินเสียทอง ก็ต้องไปหาเงินหาทอง
ในขณะที่ท่านเป็นตำรวจมาก่อนเนี่ยหนูถามจริงๆที่เขาบอกกันซื้อขายกันที5 ล้าน10 ล้านมันมีกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไอเห็นกับตาเนี่ยไม่เห็นแต่โดยสัญชาตญาณการเป็นนักสืบนักสอบตลอดชีวิตผมเนี่ยผมเชื่อ
อืม ค่ะ เออ
แต่ก็ ไม่ใช่อวดอ้างตัวเองตลอดรับราชการผมไม่ได้เคยเสียเงินแม้แต่บาทเดียว
อืม
มันถึงได้แค่นี้
<laughs>
<laughs> นะครับก็ เอาอะอย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนตามประเด็นต่อ ในเงื่อนไขของการเปิดโอกาส